สวัสดีครับ กดเสาเข็มครับ วันนี้เรามากดเสาเข็มนะครับผม น้ำขังนะครับ พื้นที่หน้างานนะครับผม นี่ครับ ต้องกดริมกำแพงไปนู่นนะครับ เครื่องต้องขยับไปเรื่อย ลากเสาเข็มไปนะครับ เอื้อมไม่ถึง เดี๋ยวเครนเอื้อมไม่ถึงครับ ลากไว้ก่อน น้ำท่วมนะครับ ฝนตกทุกวัน กลางวันแดด กลางคืนฝนตก เล่นโคลนครับผม ส่วนทีมงานประกอบก็ประกอบไปเรื่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ